Hello, I'm Andrew Biggs and this is the Big Story. สวัสดีครับผม Andrew Biggs ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Big Story สำหรับวันเสาร์นี้นะครับ ท่านผู้ฟังสบายดีไหมครับ พร้อมที่จะฝึกภาษาอังกฤษไหม วันนี้เราจะเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาที่รัฐจอร์เจียครับจอร์เจีย ฝรั่งจะออกเสียงเป็นจอร์เจียครับ มันเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งครับที่ไป ที่ตู้จดหมายที่อยู่หน้าบ้านเธอเพื่อที่จะเช็คว่ามีจดหมายมี ใบแจ้งหนี้มีโฆษณาอะไรบ้างครับ เปิดแล้วได้พบกับสิ่งที่ ทำให้เธอตกใจนะครับ กบ เธอพบกบครับ หลายคนอาจจะคิดว่าเอาแล้วทำไมตกใจกับเรื่องกบนะครับ เจอบ่อยยิ่งต่างจังหวัดนะครับ ซึ่งผู้หญิงคนนี้อาศัยอยู่ในฟาร์ม ไม่ใช่กบตัวเดียวนะครับ ทั้งหมดในตู้จดหมายนะครับนึกออกไหมตู้จดหมายธรรมดานะครับ ของแบบที่แบบใส่หน้าบ้านใช่ไหม มีทั้งหมดกบ 30 ตัวนะครับ ที่อาศัยอยู่ในตู้จดหมายของเธอ ไม่น่าเชื่อเลยครับ เขากำลังอยู่ท่ามกลางพวก ใบแจ้งหนี้ที่บอกโฆษณาอะไรพวกนี้เลยครับ การบุกรุกของสัตว์ นี้แหละครับของกบนี้ครับเกิดขึ้นหลังจากที่ฝนตกหนักนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้กบ หลบหนีนะครับไปอยู่ในตู้จดหมายนะครับ เนื่องจากว่ามันมืดใช่ไหมครับ แล้วก็แห้งดีครับ แต่ผู้หญิงคนนี้บอกว่าทุกครั้งที่จะเปิดแล้วก็มันจะมีอีก มันจะมีบางตัวที่จะ กระโดดออกมาครับ ผู้เชี่ยวชาญ ทางด้านนี้นะครับเขาบอกว่ากบส่วนใหญ่แล้วเขาจะไปหา ที่ซ่อนตัวไว้นะครับ เวลาฝนตกนะครับ ที่ชื้นแฉะ แล้วก็ตู้จดหมายก็เป็นที่หนึ่งนะครับที่ดีครับ แต่ในที่สุดหญิงคนนี้เขาบอกว่า เธอได้ย้ายกบเหล่านี้ไปยังบ่อน้ำใกล้เคียงอย่างระมัดระวังด้วยนะครับ ก่อนที่เขาถ่ายรูปแล้วก็แชร์ทาง social media ครับ แล้วก็พอแชร์แล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นไวรัลทันทีเลยครับ อันนี้คือข่าวที่เราจะพูดถึงในเบรกที่ 2 ของเรานะครับใน Big Story วันนี้ที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงที่ตกใจ ไปเปิดตู้จดหมาย แล้วก็พบกบถึง 30 ตัวนะครับ เป็นกบตัวเล็กๆนะครับ ถ้าดูภาพ ฝรั่งจะเรียกว่า tree frogs โอเค เรามาดูศัพท์ที่เกี่ยวข้องนะครับ คำแรกที่เราต้องดูก็คือคำว่ากบครับ กบก็คือ frog F R O G ท่านผู้ฟังครับผมรู้อยู่แล้ว รู้ว่าคุณเรียนศัพท์นี้ตั้งแต่เด็กครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือการออกเสียงครับ ขอร้องเถอะออกเสียงตัว R ในคำนี้ครับ เพราะว่ามีหลายคนที่ไม่ออกเสียงเลยครับ ไม่พูดเลยครับตัว R ครับ เขาจะออกเสียงแต่ fog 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 F ฟังเหมือน fog ที่แปลว่าหมอกครับ fog in the morning ก็คือหมอกแต่เช้า คำนี้ก็คือ frog ได้ยินไหมครับ มีเสียง R ด้วย ไม่มีการกระดกลิ้นนะ ไม่ใช่ frog ครับ มันเป็น frog พูดตามผมสิครับ frog โอเค มันจะเป็น frog ชนิดกบต้นไม้เหรอครับ เราเรียกว่า tree frogs ครับ T R E E O เสียง R มาอีกแล้วในเสียงควบกล้ำนะ tree frog ครับ ก็คือกบประเภทที่เราเรียกว่ากบต้นไม้ครับ ทั้งหมดก็อยู่ในตู้จดหมาย ตู้จดหมายในภาษาอังกฤษคืออะไรครับ จดหมายถ้าพูดถึงนะครับ จดหมายจากไปรษณีย์เราเรียกว่า mail M A I L box แปลว่าตู้ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือ mailbox ครับ mailbox ก็คือตู้จดหมาย ความจริงแล้วพวกเราก็จะใช้คำว่า letter box ด้วยครับ L E T T E R แล้วก็ box B O X ครับ letter box ในภาษาอังกฤษก็คือตู้จดหมายเหมือนกัน แต่ผมเห็นว่าเขาใช้ mailbox ในข่าวนี้น่าจะมาจากสหรัฐอเมริกา เขาอาจจะนิยมใช้ mailbox มากกว่า letter box ครับนอกจากนี้ครับก็คือการกระโดดในภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า jump ครับ J U M P อันนี้คือลักษณะของกบทั่วไปใช่ไหมครับ ยังไงเขาก็ต้องกระโดดใช่ไหมครับ แต่พวกนี้ครับเขาจะกระโดดไปหาสถานที่ที่ชื้นแฉะ ในภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า moist M O I S T ออกเสียงเป็น moist มีเสียง st ตอนท้ายครับ เพราะฉะนั้นกรุณาออกเสียงด้วยนะครับ moist ครับ moist ก็คือชื้นแฉะครับ ก็มีน้ำพวกนี้แหละครับแต่ความจริงแล้วตู้จดหมายนี้ครับ เขาจะเรียกว่าเป็น moist หรือเป็น dry and dark dry ก็คือแห้ง dark ก็คือมืด ยังไงเขาหลบหนีฝนตกใช่ไหมครับ ในภาษาอังกฤษนะครับ ก็เราใช้คำว่า hide H I D E ในความหมายว่าซ่อนตัวเอาไว้นะครับ ก็คือทำอะไรเพื่อที่จะหลบหนีนั่นเองครับ ผู้หญิงคนนี้ก็ตกใจครับก็คือ surprise เราจะใช้ในประโยคว่า to get a surprise ครับ ถ้าคุณ get a surprise ความหมายก็คือประหลาดใจทั้งนั้นเองนะครับ To get a surprise รูปอดีตกาลก็คือ got ในข่าวนี้เนื่องจากว่าในภาษาอังกฤษเราจะเล่าเรื่องเป็นอดีตนะครับ ก็คือใช้รูปอดีตกาลก็ต้องเป็น got a surprise ครับ เพราะว่าเธอเปิดตู้จดหมายแล้วมันเต็มไปด้วยกบใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเธอ get a surprise แต่ว่าเราต้องพูดว่า got a surprise เพราะว่ามันเป็นอดีตอย่างที่เราบอกครับนอกจากนี้คำศัพท์ก็ค่อนข้างจะง่ายเลยครับ ในข่าวนี้เวลาเราอ่านเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาเลยครับ Frog ที่เป็นกบนะครับ เป็นสัตว์ประเภทที่เราเรียกว่าครึ่งบกครึ่งน้ำ ภาษาอังกฤษก็เป็น amphibian เราต้องรู้จักคำศัพท์นี้เพราะว่าเขาใช้ด้วยครับ A M P H I B I A N amphibian ครับ ก็คือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนั่นเอง พักกันสักครู่ครับ กลับมาผมจะอ่านข่าวนี้เป็นภาษาอังกฤษครับ
Andrew B Andrew B Andrew B B Andrew B Andrew B Andrew ABC.
A woman in Georgia got a surprise when she opened her mailbox to find it full of frogs. More than 30 tree frogs had taken up residence inside her mailbox amid the bills and advertisements. The amphibian invasion came after a period of heavy rain, which may have driven the frogs to seek shelter in the dry, dark mailbox. Every time I'd open it, a few more would jump out, said the homeowner. Wildlife experts say tree frogs often seek out moist hiding spots and rural mailboxes are frequently targeted. The woman says she carefully relocated the frogs to a nearby pond, but not before snapping a few pictures and sharing the unusual event on social media. จบข่าวนะครับเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่ตกใจเนื่องจากว่าเปิดตู้จดหมายแล้วก็เห็นกบทั้ง 30 ตัวนะครับ เรามาดูทีละประโยคครับ A woman in Georgia got a surprise. หญิงชาวจอร์เจียต้องประหลาดใจครับ When she opened her mailbox เมื่อเธอเปิดตู้จดหมายแล้ว to find it full of frogs แล้วก็พบว่ามันเต็มไปด้วยกบ full of อะไรบางอย่างก็คือเต็มไปด้วยครับ full แล้วก็ of of ครับ full of frogs เต็มไปด้วยกบ ต่อเลยครับ More than 30 tree frogs กบต้นไม้กว่า 30 ตัวนะครับ had taken up residence ได้อาศัยอยู่ Inside her mailbox ภายในตู้จดหมายของเธอ วลี taken up residence ก็แปลว่า live ครับ L I V E to take up อะไรบางอย่างก็คือเริ่มทำอะไรครับ แล้วก็ residence ก็คือที่พักอาศัยครับ R E S I D E N C E to take up residence ก็คือภาษาทางการสำหรับเริ่มอาศัยอยู่ที่ใดที่หนึ่ง สมมุติว่าคุณย้ายจากเชียงใหม่ไปกรุงเทพ เราสามารถบอกว่า you left Chiang Mai and you took up residence in Bangkok or you have taken up residence in Bangkok ที่นี่มีพวกกบนะครับที่อาศัยอยู่ในตู้จดหมายนะครับของผู้หญิงคนนี้เลยครับ Inside her mailbox ภายในตู้จดหมายของเธอ Amid the bills and advertisements ก็คือท่ามกลางใบแจ้งหนี้และโฆษณา คนที่เขียนก็กำลังเล่น ๆ อยู่นะครับ ก็คือมันอยู่ท่ามกลางสิ่งปกติที่อยู่ในตู้จดหมายก็คือใบแจ้งหนี้แล้วก็โฆษณา bills and advertisements. The amphibian ขออภัยครับ the amphibian invasion ก็คือการบุกรุกของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ เขากำลังเล่นคำอยู่นะครับ แทนที่จะพูดว่า frog invasion invasion ก็คือการบุกรุกครับ I N V A S I O N แทนที่จะบอก frog invasion เขาใช้คำว่า amphibian invasion เพราะว่ากบก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเขาอาจจะแบบเบื่อคำว่า frog เพราะเขาใช้สองสามครั้งแล้วนะครับ แค่ประโยคที่ 3 The amphibian invasion came after a period of heavy rain. มันมาหลังจากที่มีช่วงหนึ่งที่มีฝนตกหนัก which may have driven the frogs to seek shelter in the dry, dark mailbox. ซึ่งอาจจะทำให้กบต้องหลบภัยภายในตู้จดหมายที่แห้งและมืดนะครับ To drive ก็คือขับเคลื่อนนะครับ The frogs กบ to seek shelter ครับ seek shelter ในภาษาอังกฤษนะครับก็คือหาที่ปลอดภัยครับ หาที่หลบได้ครับ In the dry, dark mailbox ในตู้จดหมายที่แห้ง dry and dark dark ก็คือมืดครับ คนนี้นะครับเขาพูดว่าอะไรครับ Every time I'd open it ทุกครั้งที่ฉันเปิดตู้ a few more would jump out กบอีกสองสามตัวก็จะกระโดดออกมาครับ said the homeowner ก็คือเจ้าของบ้านกล่าวครับ Wildlife experts ผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์ป่า say เขาบอกว่า tree frogs often seek out moist hiding spots เขาบอกว่าอะไรครับ กบต้นไม้มักจะหาที่ซ่อนตัวในที่ชื้นแฉะครับ To seek out ก็คือหาอะไรสักอย่างครับ seek แล้วก็ out out moist hiding spots ก็คือสถานที่ spots ที่ซ่อนตัว hiding ที่ชื้นแฉะแฉะครับ ก็คือ moist ครับ And rural mailboxes are frequently targeted. และตู้จดหมายในชนบทก็มักจะตกเป็นเป้าหมายเลยครับ Rural R U R A L แปลว่าอะไรที่ต่างจังหวัดครับ mailbox ก็คืออย่างที่บอกอย่างที่สอนไปแล้วนะครับ ก็คือตู้จดหมาย rural mailbox ก็คือตู้จดหมายต่างจังหวัด ออกเสียงสนุกนะ rural R U R A L are frequently targeted. To frequently target ก็คือตกเป็นเป้าหมายครับ The woman says ผู้หญิงก็บอกว่า she carefully relocated the frogs to a nearby pond. เธอย้ายด้วยความระมัดระวังครับ ก็คือ carefully relocated the frogs ได้ย้ายกบ to a nearby pond ไปยังบ่อน้ำใกล้เคียงครับ but not before snapping a few pictures. แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ เธอก็ได้ถ่ายรูปครับ and share the unusual event on social media แล้วก็แชร์เหตุการณ์ประหลาดประหลาดนี้บน social media ครับ จบข่าวนะครับ โอ้ไม่มีเวลาที่จะอ่านอีกครั้งหนึ่ง ไม่เป็นไรครับ ไปที่เว็บไซต์ของผมครับ andrewbiggs.com andrewbiggs.com ก็สามารถที่จะไปอ่านแล้วก็ฟังย้อนหลังได้เลยครับ ข่าวนี้นะเกี่ยวกับผู้หญิงที่ตกใจนะครับที่เจอกบในตู้จดหมาย จริงๆแล้วก็โชคดีนะ ดีกว่ามันเป็นแมงมุมหรือเป็นงูหรืออะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับรายการ Big Story. I'm Andrew Biggs. Have a wonderful Saturday. See you tomorrow on The Big Story. Goodbye.